สวัสดีครับ นพพร ชาแนลมาแล้วครับ กรีดเลือดออกมีแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพง อ้อยต้อย อ้อยต้อยครับผม กราบสวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่ผู้สู่คนครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC บอสโจ ยมนินทร์ FC ศิลปินอยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็เป็นตอนแลงของวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 ครับ สิเบิดเดือนแล้ว มื้ออื่นเช้าตื่นขึ้นมาก็เป็นสิงหาคมแล้วครับ กะเป็นเดือนที่นะครับ เดือนหน้ากะเป็นเดือนที่เปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ วันที่ 31 สิงหาคมครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งติดตามความเคลื่อนไหวของซ้อนุชครับ ซ้อนุชได้เดินทางกลับกรุงเทพฯ จากกรุงเทพมหานครไปบ้านแพงตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ ก็ไปกับผู้ติดตามหรือว่าเลขาเนาะ พี่ผึ้งเนาะ ก็ขับรถนะครับไป หลังจากที่มากรุงเทพนะครับ มาทำธุระอยู่หลายวันนะครับ เกือบอาทิตย์เนาะ มาตั้งแต่วันที่ 21 นะ ผมจำได้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดมาตั้งแต่วันที่ 21 ก็มาติดตามมาดูแลบอสนะครับ เรื่องของ ตอนนั้นก็ยังวุ่นอยู่กับภาพยนตร์คายอ้อเนาะ ยังวุ่นๆกับภาพยนตร์คายอ้อ กะได้ผู้กำกับแล้ว ซ้อกะสบายใจครับ ซ้อกะมีความสบายใจนะครับ ได้ผู้กำกับที่จะมาเตรียมเขียนบท เตรียมงานนะครับ เรื่องของคายอ้อ ภาพยนตร์เรื่องของคายอ้อนะครับ แล้วก็ซ้อก็ได้ไปคุยกับสปอนเซอร์ต่างๆนะครับ ที่จะมาสนับสนุนวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ซ้อก็นัดคุยกับสปอนเซอร์อะไรต่างๆ รวมถึงเฮ็ดธุระธุรังล่ะครับ อยู่กรุงเทพฯกรุงไทยเนาะ เพิ่นกะต้องมีอะไรต้องเคลียร์เยอะแยะ ไหนจะเรื่องของชุดการแสดง เรื่องคิวงานกับผู้จัดการแกะเนาะ กับโบรกเกอร์จัดงานต่างๆ ที่จะเอาเรื่องของทั้งสาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย มาลงงานพวกงานอีเวนต์ต่างๆ ก็ต้องคุยงานวางแผนงานกับทางผู้จัดนะครับ โอ้ ซ้อก็เป็นคนเก่งครับ เก่งอีหลี แกก็สิเฮ็ดงาน เฮาสิเห็นซ้อนี่เฮ็ดงานอยู่แทบเวลาครับ ไหนจะรถแห่ ต้องดูคิวรถแห่ เพราะว่าเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานก็เริ่มโทรมาจองแล้ว เพื่อออกพรรษานี่ก็ตื้มตื้มตื้มกันเลยนะครับ รถแห่ก็ต้องมีปัญหานะครับ ตอนนี้รถแห่ก็มีปัญหาอยู่คือว่าหนึ่ง ขาดบุคลากรด้านนักดนตรีนะครับ กระทั่งเห็น เฮาสิเห็นทั้งผู้จัดการเข็มกมลชัย หรืออาจารย์โอ ผู้จัดการรถแห่หน่วยที่ 1 กับพี่เข็มผู้จัดการหน่วยที่ 2 เนี่ยก็พยายามค้นหา ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นักดนตรีเองก็ดี นักร้องนำก็ดี ที่ยังขาดอยู่ กะซ้อแกกะให้ทางผู้จัดการกะดูแลไปนะครับ ซ้อก็จัดการเรื่องของ ทีมหลังบ้านทั้งเบิดครับ บ่ว่าจะเป็นเรื่องของสวัสดิการลูกๆแดนเซอร์ ลูกๆทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะ โทษนะครับ บ่ว่าจะเป็นศิลปินนักร้องนักแสดง เรื่องของ โอ้ย หลายอย่างครับที่ต้องเตรียม เพราะหนึ่งก็ใกล้จะเปิดวงแล้วนะครับ ของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ กลับไปซ้อก็ได้ไปดูบ้านอยู่ในเมืองขอนแก่นเนาะ อยู่ที่ซื้อไว้ใหม่เนาะ อยู่ที่อะไรอะ แถวมะลิวัลย์นะครับ กลับไปได้ไปดูแลบ้านนะครับ แล้วก็กลับมาดูลูกๆนะครับ วันนี้นะครับ ซ้อได้สั่งที่นอนครับ เป็นฟูกที่นอนขนาดใหญ่นะครับ ประมาณ 200 กว่าชิ้น 200 กว่าที่นอน มามอบให้กับน้องๆแดนเซอร์ที่ หรือว่าจะเป็นศิลปิน ว่าจะเป็นสาวน้อย 1 สาวน้อย 2 ครับ ได้พักอาศัยอย่างเต็มที่ ได้หลับได้นอนนะครับ หลังจากซ้อมมาเหนื่อยๆ ก็จะได้นอนที่นอนนุ่มๆ บ่ต้องเอาสาดเอาอิหยังมาปูแบบเจ็บคิงแล้วนะครับ ซ้อก็ได้ไปตรวจงานเองครับ ก็ได้เดินตรวจงานเองเลยนะครับ กับได้ถามสารทุกข์สุขดิบน้องๆแดนเซอร์ พอบ่ล่ะ นอนได้บ่ มันยาวโพดบ่ มันได้ไหม ห้องนี้นอนกันกี่คน พอไหม โอ้ย ซ้อลาวกะลงไปพื้นที่เองครับ กลับไปสำรวจห้องนอนน้องๆศิลปิน น้องๆแดนเซอร์ครับ ดูความเรียบร้อยในการแจกจ่ายที่หลับที่นอนนะครับ แล้วก็ดูเรื่องของห้องซ้อมดนตรีนะครับ ก็ไปดูอาจารย์นักดนตรีพร้อมนะครับ ถามสารทุกข์สุขดิบกันนะครับ เป็นจั่งใดนะครับ ซ้อลาวก็ใส่ใจรายละเอียดเรื่องของหลังบ้านนะครับ เพราะว่าบอสลาวก็บ่มีเวลาเนาะ บอสโจ ปัจจุบันตอนนี้ก็ยังไลฟ์สดอยู่กับน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ที่กังนัมคลินิกที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็จะเดินทางมาพรุ่งนี้ก็จะเดินทางมาที่บ้านแพงนะครับ ก็มีหลายงานครับ บอสลาวก็หลายงานด้วยกัน โอ้ย วุ่นวายคือกันเนาะ บอสก็ได้ จักเอาอะไรพักผ่อนดอก อ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ ส่วนซ้อก็ไหนจะดูแลทั้งเรื่องของหลังบ้านนะครับ ทีมหลังบ้าน อาหารการกินนะครับ ลูกๆ สามมื้อเลยนะครับ ใส่สิเป็นเรื่องของน้ำดื่ม ก็ดีแน่ครับ มีพี่แป๋วกับทางพี่พึ่งก็ดูแลช่วยนะครับ รวมถึงพ่อกานต์ชัยแล้วก็ไปซอยซ้อเนาะ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะครับ น้องลำเพลินลำแพนนะครับ ก็ถือว่าวุ่นวายเลยทีเดียวครับ อยู่ที่โดม แต่ก็ได้คณะครูฝึกอะไรต่างๆนะครับ ช่วยซ้อดูอีกทีหนึ่งนะครับ กะนะครับ กะมื้อนี้ก็แจกที่หลับที่นอนไปครับ น้องๆก็จะได้นอนพักผ่อนเนาะ อย่างเต็มที่เนาะ ซ้อลาวก็เป็นคนใส่ใจรายละเอียดครับ โดยเฉพาะเรื่องของความเป็นอยู่ของเด็กๆนะครับ เรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องปากเรื่องท้อง ลาวก็บ่ให้ขาดตกบกพร่องแท้แน่นอนนะครับ ขอให้ทุกคนเต็มที่กับงานนะครับ แล้วทุกอย่างก็จะดีเองนะครับ บ่ว่าจะเป็นเรื่องของ เดี๋ยวซ้อก็จะเหมานั้นมาแจก เหมานี้มาเลี้ยง แม่นบ่ครับ เดี๋ยวแกก็สิเหมาก๋วยเตี๋ยว เหมาผัดไทย เหมาข้าวมันไก่ เดี๋ยวเราก็สิจัดการของเราเองนะครับ เพราะจะเห็นได้จากทุกฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ซ้อลาวก็นะครับ ดูแลลูกๆเต้าๆให้ดีที่สุดนะครับ โอ้ บรรยากาศอยู่โดม ช่วงนี้ก็มีการซ้อมทั้งวง 1 วง 2 ครับ เพิ่นก็แยกกันนะครับ วันนี้สองเวที เวทีหนึ่งอยู่ในโดมก็เป็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงซ้อมไป เวทีอยู่นอกโดมก็เป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ซ้อมกันเลยทีเดียว หนักแน่นกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะติวเข้มนะครับ ทั้งสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ใกล้เข้ามาแล้ว เหลือเวลาอีก 1 เดือนเท่านั้นเอง ส่วนสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีเวลาอีกประมาณเดือนเศษๆนะครับ ประมาณเดือนครึ่งก็จะเปิดฤดูกาลนะครับ โอ้ นะครับ ช่วงนี้บอสโจก็จะรีบกลับมาเคลียร์งานที่โดมนะครับ วันที่ 1 จะอยู่ที่โดม วันที่ 2 อยู่ที่มหาลัยขอนแก่น เรื่องของเสวนา เรื่องของวิชาการ เรื่องของคายอ้อนะครับ ความเชื่อนะครับ หมอลำวิถีอีสาน วันที่ 3 ก็วิทยากรนะครับ โลกโซเชียล ผู้นำโลกโซเชียลนะครับ วันที่ 3 วันที่ 4 5 6 7 ก็มีการถ่ายทำหนังสั้นครับ ภาพยนตร์สั้นเกี่ยวกับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันที่ 15 ตารางออกมาแล้วครับ ไปร่วมรายการหมอลำไอดอลนะครับ วันที่ 20 ร่วมรายการตี 10 เดย์ โอ้ย ข่อยจะปวดหัวนำบอสโจ จะออกว่าอะไรพักผ่อน จะออกว่าอะไรคิดงาน สุดยอดครับ บอสโจกับ สุดยอดครับ กับซ้อ กับทีมผู้บริหาร กับน้องอุ๋งอิ๋งอีกคนครับที่ตอนนี้ก็อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็คงจะเดินทางกลับบ้านมื้ออื่นหรือเปล่านะครับ เฮาก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ มื้อนี้นพพรก็เอาคลิปนี้มาสรุปก็คือว่า สรุปแล้ววันนี้นพพรมาพูดถึงเรื่องว่า ซ้ออำนวยความสะดวกให้กับเด็กๆ ในการซื้อฟูกซื้อที่นอนมาให้กว่า 200 ชุดเนาะ ให้ได้นอนกันสบายๆกันไปเลย นุ่มๆกันนะครับผม เพื่อจะได้ให้ผลงานออกมาให้ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นพพรก็ลาไปแล้วครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ นพพรชาแนล สวัสดีครับ